ว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลย กล่องแรกของรอบนี้ ใครแล้วทำไม่ดีนะนะใครแล้วทำไม่ดีนะ คราวนี้ต้องเอาหน่อย ปีแล้วได้เททัม ปีนี้มีแช็ค แต่ปีนี้มีไปต่อนะครับผม นี่ มันจะมาแบบอย่างนี้เลย สี่ซอง ซองละหกใบนะ การ์ดเท่า blaster เลย แต่ของข้างในนี่คือโหดกว่าแน่นอนนะครับ
Two hours later.
ซองแรกนะครับผม เปิดด้วยเคลดอน จอห์นสัน เดี๋ยวนะ ผมว่าใช่ Mythic ผมเห็นขาวขาวๆไม่แน่ใจว่า Redemption อีกหรือเปล่า คาวายเลนนาร์ดเดี๋ยวนะ Silver นะครับ Redemption อีกหรือเปล่า หรือว่า โอ้เดอริกไลฟ์ลี่ เดอริกไลฟ์ลี่ ใช่ไหมเฮ้ย หรือว่าอาจจะเป็น run อาจจะเป็น run นะ ตกใจ เดี๋ยวข้างหลังก่อน ข้างหลังสีฟ้านะครับ ขอซ้ายนะ ขอซ้ายสีฟ้านะครับ สีฟ้ารู้สึกจะเก้าเก้า rookie ด้วย นี่นะ เปิด โอ้นี่ไงล่ะ เกรดี้ดีครับผม
Hey,
นี่กำลังมาเลยตัวเนี้ย
that's pretty good.
อู้เก้าเก้าทับเก้าเก้าไง Select H ทู นะครับ เก้าเก้าทับเก้าเก้า นะเกรดี้ดีนะ เป็นเขาเรียกว่า Light Blue Disco นะ เป็น courtside ด้วยนะ ยินดีด้วยนะครับผม มาข้างหลังเนี่ยกลับด้านมาแบบเนี้ย เซน ผมว่าเซน แล้วเซนเนี่ยทับยี่ห้าลงไปแปลว่ายี่ห้าสิบห้าหนึ่งวันละวันไหม เค อี วาย คิออนเต้เหรอ
Hello there.
อ๋อ เอ้า เดี๋ยวนะ คีออนเต้จอร์นครับผม แต่อันนี้ออกเป็นสีดิสโก้ เดี๋ยวนะ มันมีสีดิสโก้ธรรมดาด้วยเหรอ สักครู่นะครับ Top Shelf มันมี อาร์ พี เอ อ๋อ มันมีดิสโก้ด้วยนี่ Disco Prizm ครับผม แต่ตัวดีนะ ออกคียอนเต้จอร์ดลายเซ็น คียอนเต้จอร์ดครับผม อีกหนึ่ง top rookie นะ เป็นไง เซนโช ซองที่สองนะครับ นี่เพิ่งซองที่สองนะ เหมือนเห็นแวบๆแล้ว เหมือนจะมาเป็นสีฟ้าอีกแล้วนะ Light Blue ทับเก้าเก้านะครับ run เยอะสุดจะเป็นทับเก้าเก้านะสำหรับกล่องนี้นะครับเชลดอนชาร์ปแบรนดอนมิลเลอร์ courtside นะผมเป็นจอร์แดนคลาร์กสัน แล้วก็ Light Blue Premier Level นะ อู้คาวายเลนนาร์ดครับผม Premier Level นะ สี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้านะ สี่สิบเอ็ดทับเก้าสิบเก้า นะ Premier Level เป็นคาวายนะครับผมกล่องนี้ มันจะมีสีน้ำเงินทับยี่สิบห้า สีขาวทับเจ็ดสิบห้า สีแดงรู้สึกจะสี่เก้ามั้ง แล้วก็น่าจะเป็นพวกสีทองแล้ว เป็น gold เป็น black เป็น green แล้ว มา จาโมแรน ขอแบบสี่ run เถอะเวอร์บางกล่องมันจะมีสาม run อยู่บ้างนะครับ ยานิส เหมือนจะเป็น silver นะ silver เป็นแบรดลีย์บิล silver เป็นแบรดลีย์บิลนะครับ น้ำเงิน อุ้ยขอไซส์อีกแล้ว ขอไซส์อีกแล้ว น้ำเงินทับยี่สิบห้านะครับ น้ำเงินทับยี่สิบห้านะ ขอไซส์อีกแล้วอะโอ้แต่ไม่ใช่ rookie นะ แต่ไม่ใช่ rookie นะครับ ออกมาเป็นหูเคลดอนจอห์นสัน พอมันเป็นสเปอร์ที่ไม่ใช่แวมบี้แล้วเจ็บปวดนิดหน่อยนะครับสามทับยี่สิบห้านะสามทับยี่สิบห้านะผม เป็นเคลดอนจอห์นสัน มาเป็นเซนส์คอปคาวาย ยานี่ทำไมมาตัวเดิมๆเนี่ย คริสเมเร่เขียนมาโทมัส และข้างหลัง ฟ้าหรือน้ำเงิน เหมือนจะเป็นฟ้า เหมือนจะเป็นฟ้านะ ฮะทำไมด้านนี้เป็นสีขาว ขาวทายได้เหรอ rookie เหอะ ไม่ใช่ rookie นะครับ สีขาวทับเจ็ดสิบห้านะ แล้วก็โอ้ไครีเออร์วิงครับผม White Disco นะหกสิบหก หกสิบหกทับเจ็ดสิบห้าครับผม White Disco อย่างสวย สีขาวนะ สีขาวนะ สีขาวอย่างสวยขอบคุณมากเลยนะครับผม